มีแม่ชีหนึ่งคนนะครับ ในสมัยก่อนมันจะมีวัดที่มีแม่ชีไปบวชหรืออะไรอย่างนี้คือ มีอยู่แม่ชีอยู่คนหนึ่งที่เขาเนี่ยเป็นคนที่เป็นแม่ชีที่มาบวชใหม่ ซึ่งเราก็จะรู้ว่าไอ้พระบวชใหม่หรือแม่ชีบวชใหม่เนี่ยมักจะเจอผี เรื่องที่จะเล่าในวันนี้เกิดขึ้นใน ประมาณ 40-50 ปีที่แล้ว มีแม่ชีอยู่ประมาณ กลุ่มหนึ่งนะครับผม คืออย่างเงี้ยคือถ้าแม่ชีไปบวชเนี่ยบวชใหม่หรืออะไรเงี้ยมันจะคล้ายๆพระที่ไปบวชใหม่ คือพระที่ไปบวชใหม่อ่ะมักจะเจอการเจอผีก่อนแต่ มีแม่ชีอยู่คนหนึ่งที่เขาเพิ่งไปบวชใหม่ในสำนักสงฆ์เอ้ยแต่เรียกเขาเหมือนจะเป็นสำนักเหมือนคล้ายๆวัดเหมือนพระเนี่ยเรียกว่าสำนักสงฆ์ขออนุญาตเรียกเป็นสำนักสงฆ์แล้วกันนะมันมีสำนักแห่งหนึ่งที่ อยู่ในจังหวัดแห่งหนึ่งนะครับที่เขาไม่กล้าเอ่ยชื่อนะครับ คือมีแม่ชีอยู่คนหนึ่งที่ไปบวชใหม่ แล้วทีนี้ แม่ชีก็มีความแบบว่า เป็นคนที่กลัวเป็นเหมือนแบบว่ากลัวผี ก็ เรื่องราว ในวัดแห่งหนึ่งอ่ะคือจะมีประมาณว่ามันจะมีปอบที่เหมือนแบบว่าอยู่ในสมัยนั้นอะแล้วเขาเหมือนไปฆ่าปอบ มันจะเป็นปอบยายแก่คนหนึ่งและแก่มากๆปอบกินไก่แล้วก็เคยกินไปกินรกเด็กไปกินอะไรอย่างนี้คือเขาก็เล่ามาจนแม่ชีคนนี้เข้ามานะผมพอแม่ชีคนนี้เข้ามาก็ไม่ได้รู้เรื่อง ปอบเลยก็มีแม่ชีท่านอื่นเขาก็เล่าเรื่องว่าเฮ้ยมันมีปอบนะที่นี่มันมีปอบมัน เขาก็เล่าไปต้องระวังนะแต่ปอบตัวนั้นอะตายไปหลายปีแล้วทีนี้แม่ชีคนนี้ก็เกิดความกลัวก็รู้สึกว่า วัดแห่งนี้มันน่ากลัว มันน่ากลัวมากทีนี้แม่ชีคนนี้ตกกลางคืนกลางค่ำกลางคืนเขาก็ไป ศึกษาเรื่องเกี่ยวกับ พระธรรมหรืออะไรอย่างนี้ก็ศึกษาไปแล้วผมมีอยู่วันหนึ่งวันดีคืนดี แม่ชีคนนี้อยู่ดีๆเกิดสติหลุดขึ้นมาเหมือนโดนทำให้ผีเข้าอ่ะแล้วก็แบบว่า กูจะกินไก่กูเหมือนแบบมันหิวอ่ะคือแม่ชีนะมันอยู่ดีมันนั่งอยู่แล้วมันก็คลั่งเหมือนมันคลั่งมันบอกว่ากูจะกินไก่กูอะไรอย่างนี้แล้วแม่ชีคนหนึ่งก็ตกใจเพราะว่าปกติอ่ะแม่ชีอ่ะเขาก็จะ เหมือนมันคือจะคล้ายๆพระเลยแต่ทีนี้คือแม่ชีคนนี้เขาเหมือนอยากจะกินแต่ไก่ซึ่งมันไม่ได้แล้วจะกินไก่สดด้วยทีนี้ก็ต้องไป คือบอกว่ามันก็กินไม่ได้ไปบอกผีที่เข้าแม่ชีอยู่บอกว่ามันกินไม่ได้ก็ต้องไปเชือดไก่เอา ก็ต้องไปเชือดอ่ะแล้วทีนี้ พอไปเชือดไก่ปุ๊บก็เอาไก่มาให้ไอ้แม่ชีที่ผีเข้ากิน ทีนี้คนในแบบว่าที่อยู่ในเป็นที่เป็นกลุ่มๆกันอะเขาก็เริ่มกลัวแล้วว่าไอ้คนนี้มันเป็นอะไรวะมันเป็นอะไรอย่างนี้เขาก็เริ่มกลัวเริ่มอะไรอย่างนี้แหละสรุปก็คือ โดนผีเข้าแล้วก็มีการ ตายมีการตาย